โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้อีเวนต์กับแซนเดล
โอ้ยวันนี้ก็จริงๆตื่นเต้นตื่นเต้นครับเพราะว่าก็เป็นอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์หนึ่งของ Sandell แล้วก็
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วแต่ก็เพิ่งออกโรงพยาบาลมาด้วยใช่ครับก็
เออ อ่ะน้องเฟิร์สเป็นยังไงบ้าง
ครับผมจริงๆตอนแรกแบบ คิดว่าแบบเป็นงานเล็กๆแบบว่าเออแบบ20คนเป็น
เออเออใช่ใช่
feel แบบอบอุ่นเป็นคาเฟ่อบอุ่นแต่พอมาเจองานจริงคือแบบว้าว
อืม
ว้าวคืออะไรเหมือนงานแต่งเหรอ
คือแบบยิ่งใหญ่มากแบบ
ใช่เหมือน feel งานมงคล
ใช่
อ่ะก็มันก็มงคลนะ
ก็งานมงคลใช่ใช่เป็นงานมงคลแต่ใช่ใช่ใช่
เออ
ฮะ
อ่ะเป็นยังไงเพราะว่านี่รอบนี้แซนเดลเขาเปลี่ยน
ครับผม
packaging ใหม่ด้วยคุณก็ได้ไปถ่าย
โอ้
อืม
ใหม่เป็นไงตอนบรรยากาศที่ถ่ายทำสนุกไหม
yes วันนั้น
สนุก
สนุกสนุกมากครับ
วันนั้นเป็นวันที่เรา นอนน้อยด้วยใช่ไหมใช่ไหมก่อนหน้านั้นคือไม่ได้นอน
ใช่ ไม่ได้นอน <laughs> ไม่ได้นอนเลย
โอ้ใช่ใช่วันนั้นไม่ได้นอนเลย
ก็คือถ่ายเราถ่ายเข็มกันถึงเช้าแล้วก็เราก็ไปถ่ายพรีเซนเตอร์
ใช่แล้วก็มาถ่ายต่อแต่ว่าแบบ energy ก็คือไม่ drop
ใช่เพราะว่าแบบใช่เพราะว่ามีแบบพวกเนี่ยพี่เจมส์พี่แอมพี่พีคแบบทุกพี่ๆทุกคนในกองคือแบบว่าช่วยแบบบิวตลอดเวลา
ใน ในกอง อืม
แต่ดูจากเบื้องหลังคือ
ใช่ครับ
energy ไม่ drop เลยนะไม่ดูเหมือน
อืม
ใช่ใช่
คนไม่ได้นอนเลยนะ
ใช่
<laughs> วันนั้นสนุกสนุกมากๆจนแบบเออเราบางจังหวะเราก็ลืมไปเลยว่าแบบเออเราไม่ได้พักผ่อนเราไม่ได้นอน
สนุกมาก ลืมไปเลยว่าไม่ได้นอนเออ
อืม
ครับ
อะไรเงี้ย
แล้วเป็นไงพอ packaging ใหม่อะไรใหม่ชอบไหมพก
ชอบ
สวยมากคือชีแกรม
พาง่ายกว่าเดิมหรือเปล่า
จริง
ขึ้นเยอะ
แล้วก็ใช้ง่ายขึ้นใช้
จริง
เออฮะ
ง่ายขึ้นนะฮะสะดวกขึ้นแพ็กเก
ๆใช่
เออ
จสวย
สวยมาก
ถ้าอย่างนี้แปลว่าแบบนี่มีแนวโน้มว่าเขาจะแบบต่อยาวเลยปะ
อันนี้ก็ต้องถามทาง Sandell นะฮะว่า
ต้องถามซาดู
ใช่ว่ายังไงสีเออ
เออ แล้วเราล่ะแล้วเราอ้อนๆหน่อยไหมอ้อนๆพี่แอมหน่อยไหม
โอ้ยครับผมโอ้ยครับผมพี่เจมส์พี่แอมพี่พีคครับผม
<laughs> เอ็นดูเราแล้วก็เอ็นดูเราต่อ
ก็ ต่อได้นะฮะ
เออ
<laughs>
<laughs> ยาวๆเลยใช่ป่ะ
ยาวๆไปเลย
พร้อมพร้อมทำทุกอีเวนต์
พร้อมครับ
พร้อมฮะ
เอออ่ะมาถึงพี่เติ้ลบ้างล่าสุดเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ก็ดีขึ้นแล้วครับดีดีดีขึ้นดีขึ้น
อันนี้มันแบบสาเหตุจากเรา
สาเหตุจากน่าจะ <coughs> พักผ่อนน้อยด้วยแหละครับแล้วก็
อ่า
ไม่ค่อยได้กินด้วยบวกกับพักผ่อนน้อยแล้วก็คืนวันนั้นเป็นวันที่ไปเมื่อ2
อืม
วันที่แล้วไปถ่ายเข็มแล้วมันแบบ วันนั้นแหละครับที่เริ่มป่วยแล้วพอในกองก็แบบต้องถ่ายมันนั้นเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืมแล้วมันมีฝนด้วยเนาะช่วงนี้
ใช่มันก็ไม่ไหว ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วเป็นไงบ้างคะดีขึ้นแล้วหรือยังคะ
ดีขึ้นแล้วครับจริงๆอ่ะเติ้ลเข้าโรงพยาบาล ตั้งแต่วันถ่ายเข็มนะครับเพราะว่าตอนแรกอะเรามี
เออ
flight กลับตอนเช้าอีกวัน
ใช่แต่ว่าแบบไม่ไหวก็เลยแบบ
แต่ว่าเติ้ลอะไม่ไหวจริงๆก็เลยข
ต้องแบบบินกลับมาโรงพยาบาล
อบินกลับมาก่อนไม่ไหว
แล้วล่าสุดน้องไปไหนคนเดียวเหงาไหมพี่เติ้ลไปเข้า
อ๋อเมื่อวานเออก็เหงาแต่ว่าแบบมัน ก็ดีกว่าที่ให้พี่เติ้ลฝืนไปใช่ครับให้พี่เติ้ลแบบพักดีกว่า
อืม แล้วอย่างนี้เราไปเฝ้าเขาที่โรงพยาบาลบ้างไหม
โอ้ยไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเพราะว่าจริงๆเติ้ลกลัวเติ้ลน่ะก็บอกน้องว่าไม่ต้องมาก็ได้เพราะว่าเติ้ลก็กลัวแบบกลัวน้องติดด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ว่าแบบ แบบ อืม ใช่
อ่าฮะ
อืม
กลัวแบบว่ามันจะทำงานไม่ได้
แต่คือตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นแล้วครับ
ใช่
แล้วเฟิร์สล่ะคะเป็นยังไงบ้างสุขภาพตอนนี้
ผมก็มี นิดนึงครับแบบว่าแต่ว่าแบบไม่ได้เป็นหนักแบบเหมือนพี่เติ้ลครับผมก็มีแบบไอบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่า ก็ อ่าเรียกว่าตอนนี้คือไงกำลัง boost ร่างกายอยู่ใช่ไหมแฟนๆจะได้ไม่เป็นห่วง
โอ้ย
ตอนนี้ก็เกือบเต็มร้อยละกันใช่แต่ว่า
ครับผม
ก็พยายามบูต
อ่า
ร่างกายอยู่
อ่ะเขียนปิดกล้องไปแล้วเนอะเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ครับผมก็
ระยะเวลาอันยาวนาน
สำหรับผมก็วันนั้นคือแบบ มันใจหายแบบใจหายมากๆแบบพี่ๆเขาคุยกันในกองอะไรเงี้ยแบบเหมือนเราผ่านอะไรด้วยกันมาแบบเยอะเยอะมากจริงๆแบบตั้งแต่
อืม
โหปีที่แล้วอ่ะแบบมันเป็นปีเลยแบบที่เราแบบอยู่ด้วยกันมาอะไรเงี้ยแล้วแบบก็คิดว่าแบบ
อืม อืม
เออพอแบบหลังจากนี้จะไม่ได้แบบเจอพี่ๆในกองแล้วอะไรเงี้ยแบบ มันแบบ มันใจหายอะมันแบบ
อืม
อยากยังอยากไปเล่นกับพี่ๆ
อ่า
แบบนี้อยู่อยากแบบ
อ๋อ
นั่นแหละผมเป็นคนแบบชอบเล่นกับพี่ๆในกองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
งั้นก็ต้องบอกพี่ออฟให้รีบรีบเปิดยูทูบเบอร์ป่ะ
โอ้ย
อันนี้ก็ ถ้าพี่ออฟแบบพร้อมเมื่อไหร่ก็ได้เลยครับ
เออ อ่ะพี่เต้ยเป็นยังไงบ้าง
จริงก็คิดถึงบรรยากาศในกองนะครับเพราะว่าเราก็สนิทกับพี่ๆทุกคนจริงๆแล้วก็คิดถึงบรรยากาศที่แบบไปกองได้ถ่ายทำอย่างเงี้ยมันสนุกแล้วจริงๆคือวันสุดท้ายครับที่ปิดกล้องอ่ะเราไม่ค่อยได้ล่ำลาอะไรพี่ในกองมากเพราะว่ามันเรารีบด้วยเพราะว่า
อืม
เราถ่ายเสร็จก็เกือบทุ่มแล้วเราแบบเราต้องมาสนามบินอีกเราแบบมันแต่แล้วตอนนั้นเราไม่ไหวด้วยเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้
อืม
ไม่แทบจะไม่ได้ลาคือลาแหละครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ moment นั้นในการแบบล่ำลาการปิดกล้องวันสุดท้ายอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ใจหายเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้วคือมัน เหมือนแบบเขมจิราในกองมันก็คือเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเราไปแล้วในแบบในช่วงนึงเลยเพราะมันก็มีบางช่วงที่แบบเราไปแบบ วีคนึงเราไป 3-4 วันเงี้ยมันเหมือนเป็นบ้านอีกหลังเลยอย่างเงี้ยพอปิดแล้วก็แบบใจหายแล้วก็ดีใจที่ถ่ายจบแล้ว
อืมใช่
กัน
แต่ว่าก็มาถึง EP 9แล้วเหมือนกันก็ครึ่งท้ายของซีรีส์อยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะ
ตอนนี้ก็
แบบ จากที่แบบ1 ถึง 9มาแบบมันเปลี่ยนชีวิตคุณเหมือนจริงๆปกติก็แบบ famous อยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะ
โอ้ย
แต่ตอนนี้คือ famous มาก
อืม
ไม่ขอบคุณครับผม
ก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่แบบ ที่ติดตามเขมจิราจริงๆแล้ว EP 9ที่ออกมาล่าสุดคือเอาเมื่อคืนผมก็นั่งดูในโรงพยาบาลก็โอ้โห ก็น้ำตาไหล <laughs> ทั้งๆที่ผมรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราก็ถ่ายทำอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าพอมา
อ่ะแต่นี่มันถูกออกมาเรียบเรียงไง
ใช่พอมันออกถูกออกมาเรียบเรียงแล้วแบบ ไม่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าก็เศร้าจริงแล้วก็จริงก็ขอบคุณทุกคนแหละครับที่ติดตามเขมจิรามาจนถึง EP นี้แล้วมันกระแสมันก็ดีขึ้นตลอดเงี้ยขอบคุณที่ support เขมจิราที่ support พวกเราเลยจริง
อ่ะเฟิร์สเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็อยากขอบคุณเหมือนกันครับอยากขอบคุณทุกคนที่แบบว่าตามมาตั้งแต่แบบบางคนตามมาตั้งแต่เราเปิด
อืม
คิวเป็นคิวแรกเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมันมาถึงวันนี้แล้วมันก็แบบ มันเป็นเหมือนแบบ มันเกินคาดสำหรับพวกเรามากๆแล้วเราก็เลยแบบดีใจแบบไม่รู้จะแบบพูดยังไงนอกจากแบบขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับที่แบบว่าทำให้พวกเราแบบทุกคนเลยมาถึงจุดนี้
อืม
อ่ะแต่ความสัมพันธ์ของชาญวิทย์กับเจดอะเนอะมันก็ต้องถึงคราวต้องแบบพักเบรกไปรบแป๊บนึง
ใช่ใช่ใช่
พักรักไปรบก่อน
พักรักไปรบ
นิดนึงครับ
เออ ยังไงสิ EP หน้าเราจะรบกันขนาดไหนจากตัวอย่างแล้วมันดูท่าทางจะแบบ
ลบจริงๆหลังจากนี้คือผมขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าเดือดแน่นอนครับใครคิดว่า EP 9 เดือดแล้ว
เออ
EP ต่อไปเดือดกว่าเดิม
โอ้โห
จริงๆครับ
มันจะแบบมันจะสู้กันหนักเลยเหรอ
มันจะมีอะไรให้ เนี่ยทุกคนคิดอาจทุกคนอาจจะคิดว่า EP 9มันแบบมันคือจุด แบบเป็น turning point สักอย่างหนึ่งแบบจุดพีคแล้วแต่จริงๆมันจะมี จุดพีคอะไรกว่านี้อีก
อีไปก็จะพูดเยอะเดี๋ยว
ไปเรื่อยๆ
พี่เต้พูดเยอะ
spoil
เรา spoil เก่งกว่าใครเลยนะ
ผมไม่เคย spoil
เออ
ใช่ใช่ก็
ครับผม
เรา
เดี๋ยวจะมี
ไม่เคย spoil ไหนพูดสิพูดแบบคนไม่ spoil สิ
หมายถึง EP ต่อไปเหรอ
<laughs> เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็พูด
ไม่ผมไม่พูดอยู่แล้วผมแค่บอกแค่ว่าแบบ EP ต่อไปเนี่ยอาจจะมีแบบ
เนี่ยอ่ะ
ตัวละคร
เออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมล่ะ
อะไร
ตัวละครทำไม
ไม่มีอะไรครับ
ตัวละครเพิ่มขึ้น
ไม่มี
อ่ะมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะมันก็ต้องมีแบบคนที่มาสร้าง
เออมันอาจจะมี
อาจจะมี
สีสัน
อาจจะมี
ครับ แต่ไม่แน่ใจว่า EP หน้าหรืออาจจะ EP ต่อไป
เออ
EP หน้าหรือต่อไปมันก็อันเดียวกันอ่ะ
ไม่หมายถึงแบบ EP หน้าหรือแบบหน้าของหน้า
อ่า
ยังไงที่ไม่เราคิดยังไงกับที่ล่าสุดแม่นกน้อยเขาไลน์แล้วเขาบอกเราเนี่ยดื้อสุดๆซนสุดๆเลย
โอ้ยเอเห็นอยู่เหมือนกันครับใช่ผมไม่เคยดื้อนะแม่
เออ
โอ้โห
น้อย ผมแค่แบบว่า
พี่ต้นลองโอยนะเมื่อกี้
ผมแค่แบบว่า แย่งแม่น้อยพูดเฉยๆแต่ว่าผมไม่เคยดื้อ
เออ เราแค่เป็นเด็กแบบชอบแบบอยู่กับทุกคนเป็น extrovert
เมาไงเราเมาไง
เราเป็นคนแฟดเราเป็นคนแฟดว่า
นิดนึงนิดนึง
แฟด
แต่แม่น้อยพูดเก่งมากแบบผมก็จะแบบพูดแฟดกับแม่น้อยบ่อยนิดนึง
เออ
ครับผม
อืม แล้วเราคิดว่าเขาแฟดเก่งไหม
เขาแฟดเก่งจริงจริงๆผู้ใหญ่หรือแบบ ว่าผู้ใหญ่ในกองอะไรเขาจะเอ็นดูเขาว่าเขาเป็นคนที่แบบ ชอบเมาเราชอบไปแฟดชอบแบบ
แฟด
มันดูน่ารักอะครับเขาผู้ใหญ่เขาเลยเอ็นดู
เออ แล้วพี่เติ้ลเป็นอะไรเป็นผู้ฟังที่ดีเหรอ
ท่านฟังอย่างเดียววันนี้เมื่อก่อนแต่ว่าต้องพูดเยอะนะแต่เดี๋ยวท่านพูดน้อยมากเลย
เออใช่เมื่อก่อนพี่เติ้ลเขาเป็นคนพูดเก่งนะเขาเป็นแบบคนกล้าแสดงออกทำไมพออยู่กับเฟิร์สเขาแบบ drop ไปเลยนะ
จริงๆท่านไม่ได้ drop หรอกเขามาเยอะกว่า
เขาเหนือกว่าเราเหรอ
<laughs> เขามาเยอะกว่าเราละเออ
เออเดี๋ยวนี้เพราะพี่เติ้ลเอาแต่ยิ้มอย่างเดียวเลยนะให้เฟิร์สพูด
ครับผม
ให้พูดเยอะ
เออ แล้วอะไรที่เฟิร์สพูดแล้วชอบฟังที่สุด
ภาษาอังกฤษหรือเปล่า ก็สำเนียงผมดีอ่ะ
ๆภาษาอังกฤษก็ได้
ก็ได้ด้วย
<laughs> จริงเขาพูดอะไรเราก็ฟังหมดแหละแล้วถ้าเขาอยากพูดเดี๋ยวเราฟังเอง
เออ อ๋อแปลว่าเราฟังได้ทุกเรื่องเลยเหรอ
ได้ทุกเรื่องครับ
อ๋อแล้วเฟิร์สชอบพูดเรื่องอะไรอะคะ
ภาษาอังกฤษเหรอเบิร์ด
คือ นี่ผม
อ่ะเวลาอยู่กับพี่เติ้ลชอบพูดเรื่องอะไร
ก็ชอบพูดภาษาอังกฤษนะครับผม
อ่ะสมมติแบบเนี่ยมันเมื่อเช้าเนี่ยเจอหน้าพี่เติ้ลสิ่งแรกที่คุยกับพี่เติ้ลคือเรื่องอะไร
I break out
<laughs> เราคุยอย่างนี้เหรอ
แนะนำดี
เออ
ก็บ่อยอยู่เหมือนกันครับ
ไม่หมายถึงว่าแบบทุกวันทุกเช้าเลยเราจะมาอัปเดตอะไรกับพี่เติ้ล
ถ้าเป็นเมื่อเช้าเลยก็ถามว่าเป็นไงบ้าง
ๆ
<laughs> แต่ว่าเมื่อวานเราก็อยู่เราออกอ่ะแล้วเมื่อคืนเราถามเขาว่าอะไรก่อนนอนเราถามเขาว่าอะไร
ใช่ หมายถึงตอนไหนนะ
ก่อนนอนเราถามเขาว่าอะไร
อ๋อก็ถามว่าเป็นไงบ้างครับแบบดีขึ้นแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอออันนี้คือก่อนนอนแล้วถ้าตื่นเช้าล่ะ
ตื่นเช้ามาก็แบบว่าตอนนี้เป็นไงอะไรก็ถามซ้ำอีกรอบหนึ่งครับว่าแบบเอออยากแบบ
เออ เออ
ว่าไหวไหมอะไรเงี้ยเพราะวันนี้เราทำงาน
อืม
เออเอาพี่เติ้ลอยากให้เขาถามอะไรไหมอยากให้เขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหม
จริงๆก็เราตอนที่น้องถามเราก็ถามน้องแหละว่าน้องก็เป็นไงบ้างแหละเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันเพราะเราก็เห็นเราก็ดูจากหน้าฟีดตลอดว่าเออเขาก็ดูแอบป่วยนิดนึงอะไรก็ถามว่าเป็นไรเป็นไรบ้างอะไรเงี้ยแต่เขาน้องก็บอกว่าไม่ได้เป็นไรเยอะแค่แบบอาจจะนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นหนักเหมือนเติ้ลอะไรเงี้ย
เออ เออพี่อุ้ยพี่ลืมไปหนึ่งเรื่องเลยอ่ะแบบเรื่องที่นอนของเจกับชาญวิทย์อ่ะ
ฮะ
ทำไมนะฮะ
อ่ะพี่ก็ไม่คิดว่าคราวที่แล้วแบบเอ้ยเฟิร์สจะ spoil พี่เลยกันว่าเออมันกระเถิบไปใกล้จนมันเหลือแค่หมอนกั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อืม แล้วอย่างนี้เรากลับกรุงเทพมาเราจะทำไงล่ะมันนอนต้องนอนไกลแล้วนะ
เรานอนเหมือนเดิมครับ เอออาจจะใกล้ขึ้นแค่นิดเดียวเพราะว่าแบบเดี๋ยวเข็มสงสัยไง
เออ เราต้องเฝ้าน้องเข็มเหรอ
ใช่เรายังต้องอยู่กับเข็มอยู่
เราก็ยังจะนอนพื้นเหมือนเดิม
เรานอนพื้นเหมือนเดิม
นี่ spoil ไปแล้ว
นั่นแหละสิเรานอนพื้นเหมือนเดิม
มันก็ spoil มันก็ spoil ตั้งแต่รอบที่แล้วที่เอาหมอนกั้นแล้วพี่ก็ไม่ได้คิดว่าจริง
<laughs>
ใช่เรานอนพื้นเหมือนเดิมหรือเปล่านะเอ๊ะ
พี่นอนบนเตียง
เอ๊ะหรือเรากลับกรุงเทพยังอะหรือยัง
พี่ไม่ได้อยู่
เออ
<laughs> พี่อยู่บน
เออ
นั่นแหละสิ
พี่อยู่บน
เออ
เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า EP หน้าเป็นยังไง
เออแต่ว่าชาญวิทย์นี่ก็เป็นแบบนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะชอบทดลอง
เรา ทดลองเราต้องทดลองซ้ำเพื่อแบบยืนยันสมมติฐาน
อ๋อทดลอง เอาพี่ก็เลยอยากรู้ว่าเออแบบผลการทดลองของชาญวิทย์เป็นยังไงคะ
ผลละฮะก็
นักวิทยาศาสตร์แบบพอแบบมันทดลองแล้วมันต้องมีแบบแจ้งผลวิเคราะห์
แจ้งผลแจ้งผล
เออ
ก็ผ่าน
เออ
ไปได้ด้วยดี
อะไร
<laughs> ดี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 
ถ่ายนานไหมซีนนั้น
ประมาณ3
วัน
โอ้โห
<laughs> โอ้ โห
เฟิร์น ใครกำไร
ล้อเล่นครับผมสามประมาณ3 ชั่วโมง
3ชั่วโมงประมาณนั้น3 ชั่วโมง
เออ 3 ชั่วโมงก็เป็นไงมัน ด้วยพื้นที่ที่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฮะ
แปด
<laughs>
ยังไงสิแต่ว่าเราก็แบบ เฮ้ยแต่พี่ชอบมากเลยนะแบบว่าคุณแบบ รู้ก่อนอ่ะมัน
ก็พี่เขาบีบมามันก็ต้องแบบตัวเจดมันเป็นคนแบบว่าถ้าแบบ
ค่ะ เปรี้ยวเหรอ
แบบด้วยความที่แบบชาญแบบอันนี้ไง แบบรู้อะว่าแบบจะไม่อันไหนก็เจดก็เลยแบบอะลองดูว่าแบบ
ครับ
ลองดู
เหมือนแบบทดสอบความรู้สึกเขาด้วยว่าแบบ
<laughs> ตอบความรู้สึก
เป็นไง
แล้วว่าระหว่างเจดกับเรามันใกล้เคียงกันไหม
ไม่ไกล
<laughs>
ถ้าเราชอบใครเราจะแบบบุกก่อนไหม
ผมไม่รู้ก่อนอยู่แล้ว
เราจะทำยังไงเวลาสมมติถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่ง
ผมก็ยืนสวยๆไปวัน
ยืนเฉยๆรอเขามาจีบเหรอ
ๆรอเล่นครับผมถ้าชอบใครหรอ ก็ อาจจะ ไม่รู้
พี่ถามว่าถ้าสมมติชอบใครไม่ได้ถามว่าตอนนี้ชอบใครหรือเปล่า
เอาสมมุติ
ถ้าชอบใครก็อาจจะแบบไปชวน
สมมุติว่า
อ่
คุย
อ๋อชวนคุยแบบไหน
า
เอาแบบ ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
เออเราพี่เติ้ลล่ะพี่เติ้ลจะไปสายรอหรือว่าจะไปสายบุกก่อน
เราเหรอปกติเราเป็นคนรอเราไม่ค่อยแบบ
เหมือนที่เราเป็นคนรับฟังอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> อาจจะจริงๆเราไม่ค่อยแบบเข้าหาใครก่อน
เออ เรื่องนี้จะได้จีบกันเมื่อไหร่ล่ะเติ้ลเฟิร์สอะ
ไม่ต้องจีบอยู่แล้ว
เพราะอะไร เพราะว่าเรายืนสวยไปวัน
เรายืนสวยไปวันๆก็พอแล้ว
ๆเออ ยังไงสิ
ก็ถ้าเขายืนสวยผมก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละผมก็ไม่ไปไหนหรอก
ยืนอ้าวแล้วมันจะได้คุยกันเมื่อกี่โมงอะ
ก็ยืนสวยอยู่ข้างๆกันนะ
<laughs>
ได้เหรอ
แข่งกัน
มันทำสิ่งนั้นได้เหรอ
แข่งกันสวย
แข่งกันเอาแข่งกัน
เออ เอ้ยเราไม่แข่งกันแบบ เราไม่เราก็ต้องมันต้องมีคนเริ่มก่อนดีขนาดเจดกับชะ
พี่เติ้ล
พี่เล่นอะไรอันนี้เรียก
ไม่ใช่เรียกเฉย
เรียกเลย
ได้เออแล้วพี่เตอร์สรุปคือไงพี่เตอร์จะเริ่มก่อนไหมน้องบอกให้เริ่มก่อน
หมายถึงว่าสมมุติเหรอ
สมมติใช่พี่ก็สมมติอยู่
เอาสมมุติถ้าเราชอบใครแล้วแบบอ่ะชอบใครจริงๆเงี้ยเราก็จะเข้าไปก่อนเข้าไปหาจะเข้าไปหา
อ๋อ อ๋อชอบแกล้งอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
ชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบ
ชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบ เอาเพลงเฉย
เอออ่ะสุดท้ายละให้ทั้งคู่ฝากหน่อยโค้งสุดท้ายของเจมเข็มจีราแล้วก็ฝากแซนเดลกับแฟนๆหน่อย
โอ้ยครับผม ได้ครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดก่อนครับผมก็ตอนนี้ก็เหลือแค่3 EP สุดท้ายแล้วครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารอติดตามไปพร้อมกันว่าแบบ3 EP สุดท้ายที่เหลือมันจะเดือดแค่ไหนแล้วแบบว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้ทุกคนต้องเสียน้ำตาอีกหรือเปล่าหรือแบบ มันอาจจะหวานเจี๊ยบแค่ไหนหรือมันอาจจะเปรี้ยวหรืออาจจะขมหรืออาจจะอะไรก็ขอฝากด้วยครับผมเขมจิราต้องรอดครับผมทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ครับผมแล้วก็ 4 ทุ่มครึ่งทาง iQIYI เวอร์ชัน uncut ครับผมแล้วก็ขอฝาก
เอาเลยครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากแบรนด์ Sandell ด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็
นี่
เฮ้ย
ช็อตเลย
เลียปากทำไมเฟิร์ส
วันนี้ก็ช็อตเลยไม่แล้วก็คือต้องบอกเลยว่าลิปนี่คืออร่อย
เฮ้ย มีใครกระซิบบอกว่าเฮ้ยมีคนได้ของขวัญด้วยเหรอ
โอ้ย ใช่ครับแบบว่าเมื่อกี้พี่เจมส์พี่แอมพี่พีคเอาของขวัญมาให้
ของก่อนมาให้
มาเซอร์ไพรส์
เออ
ใช
ของ
ในห้อง
่
ขวัญเป็นแบบยังไง
แต่งตัว เป็นปึก
ปึกแค่ไหนโชว์ เออมันเล็กไปเปล่าทำได้แบบ
เอาเพิ่มหน่อย
แบงค์20เหรอ
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่นะเป็นแบงค์สีเทา
เอออย่างนี้พี่
เป็นแบงก์กาโมเอ้ยไม่ใช่ล้อเล่นครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อย่างนี้เฟิร์สก็มีเงินซื้อของขวัญให้พี่เตอร์ดิ อาจจะยังนะเหรอ
เอางี้เรา
พี่เติ้ลก็มีเงินแล้วนี่
งั้นเราแลกกัน
แลกอะไร
แลกกันแลกสอง
ไม่เอา
เอ้า
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอามันแลกไม่ได้นะ
โอเคโอเค โอเค
ทำไมล่ะ
อ่ะ
แลกเงินไม่ได้ก็แลกใจไปละกัน
ก็
ยืนสวยๆไปละกัน
ก็เรียกยืนสวยๆก็พอ
ยืนสวยๆเขาเปย์ต่อไปเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ยครับผมฝากกันเดี๋ยวต่อดีกว่า แล้วผมก็ขอฝากแบรนด์ Sandell ด้วยนะครับผมมีแบบว่าผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายทั้งลิปทั้ง blush แล้วก็ตอนนี้มีครีมกันแดดออกมาใหม่ด้วยครับผมแล้วก็ลิปนี่คือเพิ่งเปลี่ยน
อืม
packaging ใหม่ด้วยบอกเลยว่า
อืม
glam กว่าเดิมแน่นอนแล้วก็ยังมีสีใหม่ให้เลือกด้วยครับผมก็ขอฝาก Sandell ด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่มีธุรกิจเหรอ
นะ ไม่เอาดีกว่า